สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเนาะจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางเลยค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้าหากเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้า แอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางจ้ะสำหรับแนวทางใส่หุ้นของเราก็คือหุ้น นิเคอิหุ้นห้างเซ็งฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยจ้าแนวทาง ลาวพัฒนาค่ะเจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์จ้า อันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์จ้าวันที่15จ้าเดือน3สำหรับผลลาวสตาร์ของเมื่อวานวันที่14จ้า สำหรับวันที่14ลาวสตาร์ของเฮานี่คือแอดจอยให้เด่นไปที่21วิ่งลูดจ้า สำหรับผล3ตัวบน606ล่าง89แนวทางของเฮาเมื่อนี้ผ่านไปเนาะสำหรับสุด3ตัวแอดจอยจับให้เลขหามแล้วก็เบิ้ลหลัง เลขหามจับให้212เขามาเลขหาม606อันก็คือ211โอ้โห ฮะมือวันที่13เข่าเต็มๆเนาะจากทางจอทางรูดมือวันที่14ผ่านไปอีกมือหนึ่ง มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์ของเฮาจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังไดก็ค่อยตามมันจะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางตัวเลขถูกตัวก็มีเข้ามีหลุดเราจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้าจังไดก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าที่เข้ามา รับชมแนวทางแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับแอดจอยจ้าสำหรับมื้อนี้วันที่15เนาะ วันที่15เดือน3 2567เดือนมีนาคมเนาะจ้ะ โอ้โหลาวสตาร์รู้สึกว่า ยากเนาะจะจับทางยากเนาะ ถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า แอดจอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าเวลามากกับมา เกินจริงเกินงามนะจ้ะอย่างเมื่อวานวันที่13เนาะวันที่13ก็โอ้โหเวลามากกับมาแบบ เวลาพลาดกับพลาดแบบ ลาวสตาร์เนาะจ้ะสำหรับลาวสตาร์มื้อนี้แอดจอยให้ไปที่เด่น87วิ่งลูด สายวิ่งของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า จับคู่8มีเมื่อวานนี่ออก89มื้อนี้ขอขาม89ละกันจ้า80 81 82 83ติดเบิ้ลไว้88จ้า เด่น7วิ่งรูด7จับคู่78 79 70 71 77ติดเบิ้ลไว้77 88 3ตัวจ้า783 780เลขหาม878 879อันนี้คือสูตร3ตัวจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันเนาะจ้า เมื่อวานจับให้เลขหาม212เข้ามาเลขหาม606 3ตัวขอเน้นไปที่879กับ783กันเบิ้ล8877คู่เด่นแอร์จอยขอเน้นไปที่77 70 79 80 82แนวทางหวยลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้าวันที่15เดือน3เนาะจ้าแนวทางของเฮาสีมาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้รอลุ้นไป ด้วยกันเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมกะ อย่างว่าเนาะจ้ากะแนวทางกะอาจสิมีเข้าไม่รู้เนาะจ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจะทาแนวทางพลาด บ่อยๆก็คือพักๆไว้ก่อนได้เนาะจ้าสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้ทุกๆแนวทางเนาะจ้ากะโอ้ย้ำตลอดเนาะ รอให้แนวทางเขารอให้แนวทางมาตามสูตรแล้วก็จังคอยตามเนาะจ้ะสำหรับลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆขอให้มาตัวเน้นตัวจอละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทาง โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า